สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเฮงเฮงและช่อง h-cher อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรารอคอยนั่นก็คือวันที่เราจะได้ดู MV ของ 4EVE โอ้ยนะคะ คิดว่าหลายๆคนก็คงแบบ รอติดตามนะคะ เพลงของ 4EVE อยู่เหมือนกันนะคะ เพลง Less is More นั่นเองนะคะ Produced by TJ นั่นเองนะคะ ก็แบบ เราดูโปสเตอร์แล้วอะดูดิ น่ารักกันทุกคนนะคะ โดยเฉพาะ ตาออม <laughs> อ้าว ตกลงแล้วเราคือยังไงเราชอบตาออมไปแล้วหรือเปล่าหรือยังไง คือน่ารักกันทุกคนอันนี้เราบอกเลยว่าแบบโห ดูแล้วเป็นแบบ ยุค 90 ดูแบบน่ารักมากน่ารักสุดๆนะคะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเพลงอ่ะจะออกมาเป็นแนวไหนแต่ว่าหลังจากที่ได้เห็นโปสเตอร์แล้วแบบมีความเหมือนแบบหน้าปกนิตยสารตอน90ตอนแบบเฮงยังเด็กๆอุ้ยไม่ลืมเฮงยังไม่เกิดเฮงไม่เกิด เพิ่งเกิดปีแบบ2000อะไรอย่างเงี้ยค่ะอุ้ย ก็เลยแบบ แบบดูหนังสือของแบบพี่แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ <laughs> จริงๆอย่าโกหกเลยนะคะจริงๆอ่ะจะยอมรับไปเลยว่าแก่นะคะ <laughs> แบบ โจลินอะคือแบบ number one น่ารัก number one แบบฮันน่าดูแบบมีความแบบพัดแกะสองข้างดูน่ารักนะคะ พันช์นี่ก็คือแบบน่ารักผมบลอนด์แล้วก็แบบยาวแล้วก็มีลอนๆอะไรเงี้ยแบบเราว่าแบบคงน่ารักมากฝ้ายนะคะก็แบบอุ้ยมีความแบบเราว่าอันเนี้ยเหมาะกับลุคเขานะคือเขาทำผมสีเข้มๆแล้วน่ารักดี อายคือแบบ น่ารักมากดูแบบ too cute to handle นะคะ ส่วนไมค์คือแบบ เห็นแบบครึ่งหนึ่งอะก็คือรู้เลยว่าคือสวยคือความสวยคือมามากนะคะอ่ะ ไปดูกันเลยดีกว่านะคะเพลงสิ่งเล็กน้อย Less is more นะคะ
Welcome, my friends. Long time no see.
น่ารักอ่ะ
Do you remember? From the land far away.
ผูพันน่ารักมาก
Let's open the box and enjoy
ดูแบบ retro retro เนาะ
the 4EVE story.
4EVE Story อ๋อเป็นจดหมายจากอดีตทุกคน <gasps> ไอ้สวยมากเวอร์ เก๋นะมีเพชรตรงนี้น่ารักมากอุ้ยอยากเป็นนักร้อง
เธออาจจะมองไม่ชัดเท่าไร
โอ้มีฟันน้ำนมอุ้ยฉากนี้น่ารักมาก
ในสิ่งที่มาจากใจของเธอ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
เธอมองตรงนั้นแล้วภาพมันเบลอ
คือฉากสวยมาก
ให้ฉันพูดแทนได้ไหม จับมือฉันตอนที่ไม่มีใคร
พี่สาวสุดสวยค่ะ
กันในฉันทุกๆคืนแค่นั้น
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ
สติกเกอร์ที่ส่งหากันที่ส่งให้ฉันทุก แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ
อุ้ยน่ารักจัง
นั่นคือการได้เจอรักที่แสนยิ่งใหญ่ เธออาจจะไม่รู้ที่เธอ
อุ้ยน่ารักอะ ตูน่ารักมาก
ทำน้อยแต่
น้องไฟก็น่ารัก
มันมาก
เอ้ยน้องไฟว่ะ
ฉันจะรักษามันไว้แค่สิ่งเล็กน้อยที่แสนมากมายเธอคงไม่เข้าใจ
ตอมน่ารักมากสวยมาก
ให้ฉันมา
<gasps> พี่เจ้าลิงคนที
ความรัก่ของเธอนั้นมันดีแค่ไหน
ดีแค่ไหน
มากมาย
อ๋อน่ารักอ่ะ
เธอคิดว่าไม่เท่าไร
<laughs> น้องไม้น่ารักจัง
แต่ใจฉันคิดว่ามากเกิน ที่ตื่นเช้ามาแล้วเจอข้อความง่ายๆว่าแค่นั้นละไม่ได้ทั้งวันก็เธอก็คงไม่รู้ดิ
เนี่ยดูดีตาออมแบบ แซ่บเผ็ด
จะบอกได้ไหมอะหรือว่าไม่บอกก็ดีนะเพราะเดี๋ยวเธอจะได้รู้ว่าทุกอย่างที่เธอทำมันน่ารักอะ
แต่แบบความนั้นอุ้ยน้องไฟ ชอบฉากน้องไฟมาก
You get me bad bad ก็แบบว่า get love back ความรู้สึกมัน over แล้วได้แค่จะบอกว่า
สุดเท่โอ้โห
miss you But less is more I just want you more and more กันกันทำเลยขอ
เฮ้ย
job that I'll give you all ถ้าฉันต้องไปเธอที่ไหนก็ไปส่งถึงจะงงแงไม่น่ารักก็ไม่บ่นอารมณ์ไม่ดีหาแบบนี้ก็ยังทนก็เป็นเธอนี่แหละที่ฉันทั้งหมดใครว่าธรรมดาพอมีกันมา
สีเฮนสีฉากเฮนน่าสวยมาก
daily ระวังเลยนะเท่านี้แบบนี้เดี๋ยวเราจะ at it You can call me love and you can call me angry แต่ยังไงก็เธอจะเรียกเธอให้ดังๆว่า
นี่ โอ้ยน่ารักไปหมดเลยอ่ะ
baby แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ นั่นคือการได้เจอ
โอ้ ยน่ารักมากเลยอ่ะ
รักที่แสนยิ่งใหญ่ เธออาจจะไม่รู้ที่เธอทำน้อยแต่ มันมาก
นะ บาย
ฉันจะรักษามันไว้แค่สิ่งเล็กน้อยที่แสนมากมายเธอคงไม่เข้าใจตอนที่ให้
ให้ฉันมา
ความรักของเธอนั้นมันดีแค่ไหน
โอ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยมีแบบคำว่าพันอยู่ข้างล่างอ่ะ
มากมาย
โหอันนี้สวยเลยแบบวิงวิงชอบมาก
เธอคิดว่าไม่เท่าไรแต่ใจฉันคิดว่ามากเกิ
อ่ะอ่ะโอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
น
อุ้ย ไฟน่ารักมากอ่ะ
ดูน้อยนะสำหรับเธอ
โอ้ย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 
มันมากมายสำหรับฉั
พี่ไม้น่ารักพี่ไม้ร้องไห้อ่ะอุ้ยเมื่อกี้จะร้องไห้ตามเลยอ่ะ
น
ฉันอินเหรอหรือไงอินมากแล้วเนี่ย
แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ
ได้จากเธอ
นั่นคือการได้เจอ
รักที่แสนยิ่งใหญ่
รักที่ เธออาจจะไม่รู้ที่เธอทำน้อยแต่ มันมากมายฉันจะรักษามันไว้แค่สิ่งเล็กน้อยที่แสน
ที่ได้จากเธอ
เธอคงไม่เข้าใจ ตอนที่ให้ฉันมา ความรักของเธอนั้นมันดีแค่ไหน
วีทุกคนเพลงนี้มันน่ารักมากเลยอะเราแบบ ชอบฉากทุกฉากเลย เสื้อผ้าหน้าผม costume ดีเพลงดีคือมันเสพง่ายน่ารัก แบบ สไตล์แบบ TJ เนาะแบบ มันไม่ได้ฟังยากขนาดนั้นอยู่แล้วนะคะด้วยเมโลดี้ด้วยแบบทำนองที่แบบติดหูเลย จากเธอ ที่แสนยิ่งใหญ่คือแบบ น่ารักอ่ะ คือบอกตรงๆเพลงนี้เราไม่รู้ว่าเราจะเลือกมองใครก่อนคือมันดูแล้วมันเพลินมันน่ารักมันแบบ โอ้โหแบบเป็นโลกแบบเหมือนวัยเด็กอะเหมือนเรานะคะได้เขียนจดหมายหาตัวเองในอีก10 ปีข้างหน้าก็คือแบบ เราอยากเป็นอะไรเราอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย มันดูแบบฉันทำให้คิดถึงวันเก่าๆที่แบบเราเคยเล่นบ้านตุ๊กตาเราเคยมีความฝันอยากเป็นนักร้องอยากเป็นคุณครูอยากเป็นแบบต่างๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราย้อนวัยนะคะแล้วก็แบบ อิ่มเอมอะไรอย่างเงี้ยมากๆฉากเพลงนี้คือ10 ฉากเพลงนี้คือ10เต็ม10ไปเลยน่ารักทุกฉาก คือ ชื่นชม director เลยนะคะเขียนว่าแบบชื่อเฟยเฟยใช่ไหมเราอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่แบบเราบอกเลยว่าชื่นชมมากนะคะคือมันไม่มีอะไรที่เรารู้สึกขัดหูขัดตา คือมันไม่ใช่เป็นเพลงที่แบบทุกคนจะแต่งตัวแหวกแนวทุกคนจะร้องอะไรที่มันแหวกแปลกไม่อันนี้คือ very แบบ basic น่ารัก ง่ายๆแล้วก็เป็นเพลงที่ฟังเพลินๆเหมือนเป็นของขวัญที่ 4EVE อยากจะมอบให้กับแฟนคลับอะไรเงี้ยที่แบบเรื่องของพวกเราอยากให้ทุกคนเนี่ยแบบมาเห็นเรื่องของพวกเราในวัยเด็กว่าแต่ละคนน่ะในวง 4EVE เขาอยากเป็นอะไรกันเมื่อในตอนเด็กอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าแบบมันเหมือนของขวัญเลยเนาะแล้วเราก็รู้สึกอิ่มเอมจริงๆกับเพลงนี้นะคะเพลงสิ่งเล็กน้อยหรือ Less is More นั่นเอง ชอบมากเลยอะแบบไม่มีจุดไหนที่เราอยากรู้สึกว่าแบบอยากให้พัฒนาไม่เลยอะรู้สึกว่าแบบดีน่ารัก เลยอาอายคือแบบ น้องเป็นคนน่ารักอยู่แล้วอะด้วย element เครื่องหน้าเสียง character ทุกอย่างคือน้องน่ารักมากอยู่แล้วนะคะ แบบพอมาอยู่กับเพลงที่น่ารักก็ยิ่งน่ารักมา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 กอะส่วนพี่โจลินคือแบบ เท่แล้วรู้สึกว่า มันเป็นเขาอ่ะ <laughs> ทั้งท่อนแรปก็ตามหรือเสื้อผ้าหน้าผมการ acting ต่างๆ คือดูแล้วแบบเออเนี่ยพี่โจลินเราเชื่อเลยชอบเลยนะคะ เออน้องฝ้ายชุดน้องฝ้ายน่ารักมากเลยก็แบบกอดตุ๊กตาหมีตัวใหญ่เนาะแล้วก็แบบอยู่ในตู้คีบตุ๊กตาน่ารักมากคือแบบฉากนั้นเอาไปเต็ม10เลยอะคือแบบ เลิศนะคะ พี่ไมค์บอกเลยว่าพี่ไมค์คือพี่สาวคนสวยที่แบบเคยไหมเราจะต้องมีพี่ในโรงเรียนที่แบบอุ้ยเขาสวยจังเลยเนาะเป็นดรัมเมเยอร์โรงเรียนเป็นแบบเชียร์ลีดเดอร์โรงเรียนแบบพูดหน้าชั้นเป็นตัวแทนถือผ่านคือเขาเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> พี่ไมค์คือเป็นอย่างนั้นน่ะคือน่ารักมากแล้วแบบ acting ต่างๆร้องไห้ต่อท้ายคือเราแอบอินเลยอะว่าแบบอยากร้องไห้อะเออไปด้วยเลยอะแบบรู้สึกอย่างนั้นเลยนะคะ ส่วนแฮนนาคือแบบเหมือนแบบสาวแสนซนมัดแกะสองข้างน่ารักมากเลยนะคะสำหรับน้องแฮนนาเนาะก็แบบรู้สึกว่า เออเขาเป็นเด็กฝรั่งอะเออแบบอย่างนั้นนะเหมือนอยู่ในห้องตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนแบบ พันช์อะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออแบบฝันตอนเด็กอยากเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีเขียนหนังสือแบบเขียนจดหมายของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออมีแบบถือไมค์ร้องเพลงแบบไมค์แบบตอนเด็กๆอ่ะเออเนาะที่แบบข้างในจะมีแบบลูกอมใช่ไหมแล้วก็แบบเป็นแบบพลาสติกอะไรเงี้ยแล้วก็ร้องแบบอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบอุ้ยเป็นยังไงขอเสียงหน่อยได้ไหมคะคือทุกอย่างก็คือข้างหน้าก็เป็นตุ๊กตาหรืออะไรอย่างเงี้ยเออน่ารักเนาะ ตาออมคือตาออมดูแบบ เราว่าตาออมมีความเป็นแบบเขามี fierce อยู่ข้างในเนาะซึ่งพอมาในเพลงเนี่ยมันกลับลงตัวเว้ยทุกคนมันแบบมันไม่ดูเกินไปมันไม่ดูแบบ อย่างเงี้ยเกินไปแต่มาดูแล้วแบบเออเขาดูเป็นคนมั่นใจอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออมีความน่ารักอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเนาะก็แบบเป็นเหมือนแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอะเส้นทางเนาะเป็นแบบ เออเป็น map แล้วก็มีแบบ รถไฟฉึกกระฉักปูนปูนเลยก็น่ารักดีนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเพลงนี้นะคะ Less is more สิ่งเล็กน้อยของ 4EVE ก็แบบ ดูรู้สึกว่าเต็มอิ่มมาก น่ารักทุกคนนะคะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ใครยังไม่กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บุยบุยคราวหน้าจะมาเจอกับ React เพลงอะไรนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย